มาอัดละ มาวิ่ง
อัดเลยวะ
อัดคลิปไง มาวิ่งล่านกันมาวิ่งคลาสสิก
<laughs> ไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้ฟาโรห์ที่วิ่งผ่านไปกูรู้เลยว่าเป็นมึงเพราะว่าแม่งเร็วเกิน
เอ้า กูเป็นอีกแล้วอ่ะ
กูก็เป็น
โดนร้องโปเนี่ย
เออ โอ้
มาต่อหลังไม่มาไอ้หลังมา
ย
หลังมาดิเราเฮีย
เร็ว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 
ไปแล้ว
เฮ้ยกูอีกแล้วเหรอ ไอ้หือ มึงเล่นแต่กูปะเนี่ย
สาม
การูด้าต้องเล็งเป็นพิเศษปืนมันโกง
ไม่รอดได้เหรอวะ
ห้า
แล้วทำไมตามแต่กูวะวิ่งยี่เลยเนี่ยก็ไปตามแต่กูเนี่ยวู้
หก แปด
เหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเหี้ย
เก้า 10
เต้น
10
จบ อีกตัวอยู่บีเดี๋ยวกูจัดการเอง อีกตัว
ไอ้เหี้ยกูโดนคนเดียวเลยไอ้สัส
แม่งจะเกรียนห้องโนเปล่า ไม่เกรียนจบ
กูเล่นกับพรุ่งนี้เสร็จกูอาบน้ำไปข้างนอกแล้ว
โอเค
<coughs> นั่งรถเมล์ครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ กูต้องไปลงเทเวศให้ได้
กูวิ่งตามหลังมึงอะ วิ่งโคตรไวอะเห็นปะ อย่างกับโปรอะ
ไวกว่ากูอีก
อุ้ยหันมาดิ บังกู
แต่กูก็จะวิ่งทันมึงไหมอะไม่วะตัวมันวิ่งพอตัว
ไม่ วิ่งนำ ยิ่งถ้าได้
กูไม่ได้ใส่คัมภีร์
attack speed มายิ่งจะไวกว่า
ชุดก็ไม่ได้
อุ้ย
เขาดิอย่าไปยิงเขาอย่าไปยิงเขาดิ
เลยยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลยหลังหลัง
วิน
ทำไมกูเป็นนี้
เกือบ
ถอยถอยถอย
ไอหัวโบราณจะตายละ มึงใส่แหวนมองเลือดปะไม่เห็น
มึงเห็นเลือดมันยัง ไม่ได้ใส่
กูโดนกูฟันไปหลายดอกอยู่อะน่าจะใกล้ตายละ
วินมึงอยู่ไหนเนี่ย วินมึงอยู่ไหน
UA
กูอยู่ร้านพีกว้างอ่ะ เอ้ยกูเจอว่ะกูเจอไข่ลมควันว่ะไข่ลมควันมันจะตายปะ
ไม่หัวโบราณเนี่ยจะตาย ตายละจบ
ไข่ลมควันอยู่บีกว้าง
ล่าครับล่าครับ
อยู่กับกูสองตัว
เฮ้ยสองตัวอยู่นี่อ้าวเจ็บกู
ไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยอย่ากด F อย่ากด F
จบ
เออชนะเว้ย
มีดแม่งระยะน้อยว่ะ
ระยะใกล้มีดนั้นอะ
เย้
นั่นออกแล้วริเวอร์ไซด์
อยู่ไม่ได้
ถามคำเดียวทำไมต้องเป็นกู
กูเอาที่นี่มาเล่นละ กูเอาเคเซอร์มาเล่นละ
ใครถือการูด้าก็คนนั้นแหละ <laughs> อุ้ย ไอสองตัวนี้มันวิ่งทันกูอะ
เฮียวินไอ้สัส
อะไร
เฮียแม่เฮียปูกี้ตามกูอยู่แทงโอเวอร์ ไปได้ไอ้สัส โอ้ยมันมืดอ่ะมองไม่ค่อยเห็น เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เฮียวินโดนพร้อมกูเลยไอ้สัส
จบ จบ <laughs> โอ้โห มันจะเท่าไม่ได้นะเนี่ย
ไปเลย กูลองถือไอ้นี่มาวิ่งบ้างดิคาถา8.5
ว่ามันมีคนมาอยู่ตรงนี้วะกูไม่ให้เข้าได้ไหม คนไหนบอกเกลียดแฟนวะ
ไอ้นี่เป็นแน่เลย อ๋อไม่ อุ้ยตกใจ
ก็ไม่ได้รู้สึกไวขึ้นเลยนะไอ้วิน
หืม
ถือท่า8.5วิ่งอ่ะ
ก็นั่นแหละก็บอกแล้วว่าไม่ได้รู้สึกวิ่งไวขึ้น มีดอะไรก็มีค่าเท่ากันอะตอนเนี้ย
กูชอบถือแสดงว่ากูลองถืออาเธอร์กันดีกว่า
อาเธอร์ก็มีค่าเท่ากันแต่ว่ามีด
ไม่แต่อาเธอร์มันให้ความ
ไว้มูลอะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะยืนนิ่งกันทะลุ หลังอ่ะมอมมี่ อุ้ยนี่ไง
เอ้าไอ้ที่ติด
กระตุกกระตุก
ติดติดติดตายเลย คนไปรวมอะไรกันตรงนั้นวะ
โอ้ยเฮียแม่งมืดจิ๊บหายเลย
อุ้ย
ไม่รู้กี่กันกี่นัดแล้ว คุณนับไปสี่แล้วกันห้า
บรึ๊ดโดนนะโดนนะนั่นเซฟตายแล้วครับหนึ่งคนครับจังหวะนี้ขวามานะเขาเข้านะขวาเข้านะ
หก เจ็ด
ปึ๊บ
แตกเหลืออีกหนึ่ง The Cover จบ
เรียบ
<laughs>
ไอ้เหี้ย เปลี่ยนมีดด้วย
นี่ดิต้องหาเธอแบบบังหน้าจอไอ้เหี้ย โอ้สว่าง
กูเป็นเนี่ย
อ่ะ
อืม หลังเป็น
อันนี้กูว่า
เอ้า
เฮ้ยหลังเฮ้ยใครเป็นวะเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยอย่าบังเฮ้ย นี่ไงกูว่าทางนี้ได้
ออมทางนี้ได้มันก็โดนทางนี้
โอ้ทางนี้ก็ไม่ปลอดภัยดีกว่าไปไหนนะ
ยิงไปแล้ว2 นัด
เพื่อนจ๋าเพื่อนไปไหนจ๋า
นับไปเลย17นัดอะ1/17อะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
บ้ามันไม่ได้
อุ้ยเหี้ย
เจ้า
17 8.5
อุ้ยจูอุ้ยจู ช่วยกูด้วยไอ้โอ๊ตช่วยกูด้วย
ธนู8.5หรือว่าธนูไหน
เหี้ยอะไรเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
กูเห็นห้องนี้มีแต่คนเล่นอพอลโลใช่ปะ
โอ้ตรงนี้เต็มเลยอพอลโลมีคนเดียว
ไอ้ยี่ตกใจจริงกันเมื่อกี้เนี้ย
อ๋อ โอเวอร์ก็เล่น
อุ้ย
ละเอียบ
โดนยิงดันตายหาแล้ว
ตายดิตายตายเถอะตายตาย
โอ้โห EX เต็มที่เลย เมื่อกี้เกือบได้แล้วอะ <laughs> ตายห่า สวยพุกกี้เป็น
อีดอกแล้วมึงมาตบที่มันตรงนี้
ปุกกี้ไม่มีโล่นะ
มีโล่ไม่มีโล่มันวิ่งไวเว้ยพวกของเต็มอ่ะ
มีโล่มีหลิวเตอหัวมีโล่ตัวเดียวเลย มอมมี่อ่ะนอกนั้นไม่มีโล่หมด
เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหนกันหมดวะ
แตก
กูเพิ่งเดินออก
แตก แตกหมด
พี่อยู่ไหนกันหมดวะ
ผีอยู่บีหมดเลย เฮ้ยหัวโบราณทำไมปืนมันยิงลูกมันเยอะจังวะ พกอะไรวะ มันเป็นพกหรือเป็นปืนวะน่ะ
กูไม่รู้
มันแก้เปลี่ยนพกเด้งยังวะ
ไม่รู้
อยากเอาเสี่ยวเฮอมายิงกดมากเลย แม่ก็ธนู 8.5 ใหม่ แตก
เชื่อเอ้ย ให้กูลองเปลี่ยนปะล่ะ
แล้วแต่เลย
เด้งอยู่ไอวิน
แกเด้งจริงแต่ไม่แก้เด้งพก
เด้งอยู่เด้งอยู่
ไปทางไหนปลอดภัย
เด้งอยู่เด้งอยู่ เปลี่ยน
มึงก็จะเป็นฟาโรห์
ควยอีดอกไอ้สัส
อันนี้เป็น
เฮ้ยหลุดว่ะ หลุดก็ต้องเป็นหรือเปล่า
ภาพโหลดช้า ไม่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 
เฮ้ยมันเป็นจริงด้วย
อ๋อ
โอ้ยโดนหัวเลย
เฮ้ย หายละอุ้ย
อยู่หลังอะ มันหลุดหรือมันอะไรวะอุ้ยนี่บังทำไมวะเนี่ย เออ โอ้ตรงนี้อันตรายวะ
อยู่ด้วย
รอดแน่นอน มึงอะไม่รอดแน่ไอ้โอ๊ตมานี่เลย
บ๊ายบาย
หนึ่ง
ไม่รอดหมดแหละ <laughs> เดี๋ยวใครบ้างวะฟุกกี้กับไอ้นี่
หนึ่ง
เจอปุกกี้ละ ปุกกี้วิ่งละ
สอง
หนึ่ง
สาม สามแล้วสามแล้วสามแล้ว
ตบ คิดจะวิ่งไวกับอาเธอร์ได้ยังไงมันอยู่ไหนตัวเนี้ย จบเกมแบบสวยงาม
พบคนโง่หนึ่งอัตราไปเหี้ย
ไปปิดคลิปละบาย
วงแล้ววะ